บันทึกไทยเบฟหน้านี้ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ตจำกัด
ยานัดภูเก็ตหอมหวานกรอบลอย
สับปะรดภูเก็ต พืชเศรษฐกิจของเก้าชุมชน ในตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง
ภูเก็ต เป็นเกาะนะครับ มีน้ำทะเลล้อมรอบ สภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับแล้งก็ไม่แล้งจนเกินไปฝนตกก็ตกไม่เยอะจนเกินไป สิ่งเหล่านี้นะครับที่ทำให้สับปะรดที่ปลูกในภูเก็ตนั้นมีรสชาติที่ดีมากนะครับ มีความหวานหอมกรอบและอร่อยครับ อยากจะให้ทางภาครัฐมาช่วยในเรื่องของพื้นที่ปลูก พื้นที่ส่วนใหญ่นำไปใช้ในการธุรกิจท่องเที่ยวทำให้พื้นที่ปลูกสับปะรดนั้นมีน้อยลง
ประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ต จึงอาสาลงมาช่วยแก้ปัญหาแก่ชุมชนสับปะรดภูเก็ต
ในส่วนของภาครัฐเองนะครับต้องร่วมกับภาคของเอกชนนะครับที่จะจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับมาให้ทางกลุ่มนะครับกลุ่มสับปะรดเนี่ยนะครับได้ปลูกเพิ่มเติมนะครับ
ในเรื่องของสับปะรดภูเก็ตเนี่ยในภาคเอกชนเนี่ยจะช่วยเหลือโดยการจัดเรื่องของช่องทางการจำหน่าย โดยร่วมกับสมาคมโรงแรม ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารในภูเก็ต แล้วก็สมาคมท่องเที่ยว เพื่อเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราจะอยู่ในอาหารเยอะ ดังนั้นเนี่ยสมาคมเหล่านี้เนี่ยจะช่วยกันโปรโมทสับปะรดภูเก็ตให้ให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นค่ะ
สับปะรดมหัศจรรย์ สับปะรดภูเก็ตที่สามารถสร้างรายได้และรอยยิ้มให้กับคนในชุมชน แค่เริ่มที่พวกเราทุกคน Together for Better Future
มาภูเก็ตอย่าลืมกินยานัดภูเก็ตนะคะ
หวานกรอบอร่อย
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน